แล้วสุดท้ายอาจารย์ถามข้อหนึ่งนะมาทำไมตัวเราเองเนี่ยดูจากโง่เฮงต่างๆเนี่ยเราเองเราเคยล่วงมาแล้ว แล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเพราะอะไรอ่ะ
มีค่ะมีนับถือเจ้าแม่กวนอิมด้วย ท้าวเวสด้วยแล้วก็ข้างในมีศาลพ่อขุนช้างค่ะ
อ๋อพ่อขุนช้าง
ขอพรค่ะใช่
เราเคยมาขอมา
เคยค่ะเคยขอบางทีปีใหม่หรือตรุษจีนก็จะนำของไปไหว้
แสดงว่าร้านนี้ลูกค้าเข้าดีนะแล้วเอาจริงๆเลยเวลามาก็เป็นลูกค้าประจำหรือเป็นลูกค้าใหม่ที่วนมา
ส่วนใหญ่เหรอคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะประจำ
เออแล้วมาอีก
แล้ว
แต่ทำไมดูจากแววตาคุณขาคุณกำลังจะมองหาขยับขยายไปอีกสักที่หนึ่งหรือมีโอกาสที่อยากจะทำอะไรแบบลักษณะแบบนี้ในที่อื่นมั้งมะ
มีค่ะ
แล้ววางแผนหรือยังจะไปที่ไหน
ดู ไว้หลายที่แล้วค่ะแต่ว่า
ดู
เหรอ
ยัง
ไว้หลายที่แล้วเออ
ค่ะใช่
ปีนี้มีโอกาสนะหลังจากเดือน8ไปแล้วมันเหมือนตอนนี้คุณรอจังหวะให้มันลงตัวนิดนึงเคลียร์เรื่องมังเรื่องให้มันสบายตัวนิดนึงพอเดือน8เนี่ยดวงเปิดได้เปิดอีก
ค่ะ
อืม
สาขาที่ยิ่งใหญ่แน่นอน้
โอ ย
เกิดปีนักษัตรอะไรครับ
ปีชวดค่ะ
ชวด
ดังนั้นพ่อหมอสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยสิ่งที่เรามาเราจะเจอสำหรับคนที่ไม่แบบเป็นชวดหรือแพะหรือมาเสงแสดงเวลาเรามาเนี่ยเรามาเจอ พี่ๆแบบเนี้ยหลังจากเนี้ยพี่ๆปรับตามที่เราว่าเชื่อเถอะ
ดี
อะไรก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นบุญสัมพันธ์ถึงได้เจอ
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ติดตามรายการทั้งสองรายการของเราเลยทั้งกินอยู่ดี และบุญบารมีทางช่อง
บุญบารมี
BestOfLuck Channel ครับ ซึ่งเราจะ on air ทุกสัปดาห์ให้ทุกคนได้รู้